ผมคิดว่าการมียุทธศาสตร์มีกลยุทธ์ในการทำงานเป็นเรื่องที่ดีโลกนี้เปลี่ยนไปแล้วและมันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งอาจจะเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว 10 เดือนที่แล้วเราไม่เคยได้ยิน Chat GPT นะครับเรื่องของ Artificial Intelligence เรื่องของเทคโนโลยี Quantum Computing หรือแม้กระทั่งพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ๆ ที่จะมากำหนดทิศทางโลกพลังงานสะอาดนี่เป็นเรื่องที่เวลาผมเดินทางไปเจรจาต่างประเทศเป็นเรื่องแรกที่เขาหยิบยกมาพูดคุยกัน เรื่องเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ War of Talent ที่ทุกบริษัททุกรัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกซึ่งดึงดูดทุกคนที่มีความสามารถไปทำงานกันและยังเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ประเทศเราก็ต้องคอยปรับยุทธศาสตร์ให้เหมาะสม กับช่วงเวลาของแต่ละช่วงเวลาด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากให้แผนยุทธศาสตร์นี้ต้องมีความคล่องตัวอาจารย์มากยิ่งขึ้น ให้มีการทบทวนและมีความยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของโลกเราจะทำยังไงให้ยุทธศาสตร์นี้เกิดขึ้นประโยชน์ได้จริงๆให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกในวันนี้และไม่ปิดกั้นอนาคตของประเทศชาติเพื่อให้การตัดสินเส้นทางการพัฒนาของลูกหลาน ของพวกเราในอีก 20 ปีข้างหน้าไม่ถูกผูกมัดโดยความคิด ของคนรุ่นเราให้พวกเขาได้มีโอกาสที่จะปรับเข้าคนรุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้น ให้มีโอกาสที่จะเลือกทิศทางในการวางยุทธศาสตร์และก้าวไปพร้อมๆกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป